ดวงชะตาคนเกิดราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชีวิตมีปัญหาแต่ไม่โดดเดี่ยว มีเพื่อนฝูงช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้ใหญ่คอยชี้ทาง เชื่อแม่เจ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือเจาะดวงราศีซีรีส์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีที่จะมาเจาะดวงของคุณแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยแม่เจ็ดอาจารย์เจ็ดแม่นตัวแม่นะคะ เรากลับมาพบกันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ และนี่คือคลิปเจาะดวงสำหรับคนเกิดราศีตุลค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าเดือนนี้ชาวตราช่างของเราเนี่ยดวงจะปังจะเป๊ะแค่ไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันแม่เจ็ดอยากจะชวนชาวราศีตุลที่ดูคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้นะคะ มาระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือขออนุญาตท่านในการเปิดดวงชะตานะ อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกแม่เจ็ดได้เลยนะคะ และนี่คือหน้าไพ่หน้าดวงของคนเกิดราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลค่อนข้างมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวในอดีตนะคะทำให้เรายังคงมีความวิตกกังวลอยู่ แล้วก็ยังยึดติดนะคะ ไม่ยอมปล่อยวางนะคะ อาจจะยังรู้สึกว่า ใส่ใจกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ากำลังเกิดอยู่จนมากเกินไปจนไม่ได้มองอนาคตนะคะ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยเจ็ดมองว่าจริงๆแล้วนะคะ เราอาจจะชีวิตของคนเราเนาะมันต้องมีเรื่องที่สูญเสียบ้างนะคะ หรือว่าปัญหาที่มันจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตบ้าง แต่ว่าก็ต้องมองต่อไปนะคะ มองไปข้างหน้านะคะ อย่ายึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไป เพราะฉะนั้นเพราะไม่อย่างนั้นน่ะนะคะ มันจะทำให้เราไม่ไม่ก้าวต่อไปนะคะ เดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีตุลงานค่อนข้างหนักค่ะ งานใหญ่งานหนักเลยนะ เพราะว่าไพ่สิบไม้เท้าทับตัวอยู่นะคะ อาจจะมีทั้งงานเก่า <laughs> อาจจะมีงานเก่าที่ยังแก้ไม่เสร็จยังจัดการไม่เสร็จ งานใหม่ก็โถมเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นระวังนะคะ คอบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรมต่างๆ จะถามหานะ เออ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ข้อดีมันมีอยู่นะ ข้อดีมันมีอยู่ ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะมีงานเยอะ งานมาก มีงานเก่าที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จ แต่ว่าการทำงานของคุณนะ ข้อดีมันคือการทำงานเป็นทีมนะคะ คุณไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ มันมีคนที่พร้อมที่จะลุยไปกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานต่างๆ ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณรู้ไว้ว่า มันมีมันมีมันมันไม่ใช่แค่เราอะที่เหนื่อยอยู่คนเดียวอะมันมีคนรอบตัวที่เขาพร้อมที่จะสู้ไปกับเราเหนื่อยไปกับเราด้วยนะคะดังนั้นก็อย่าเครียดนะคะแล้วก็ทำงานไปกับทีมนะคะลุยไปด้วยกันนะคะถือว่าในเรื่องของการงานเนี่ยถึงแม้มันจะมีปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ที่ที่เป็นเรื่องของปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องจัดการแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะเราไปเป็นทีมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันต้องสำเร็จสินะอืมนะคะยังไงมันก็ต้องสำเร็จนะถ้าดูจากไพ่เนี่ยเห็นไหมนกเนี่ยมันก็ได้เจาะกินน้ำหวานอยู่แล้วนะคะยังไงมันก็ต้องสำเร็จอยู่แล้วนะคะเออก็ขอให้อดทนนะคะแล้วก็เตรียมรับมือกับปัญหาใหญ่ในเรื่องของการงานที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าละกันนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันต่อนะการงานไปแล้วเนาะทีนี้ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินต้องบอกว่าไพ่เหรียญมีไหมเนี่ยมีไพ่เหรียญไหมเนี่ยไม่มีไพ่เหรียญเลยนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้จริงๆพอไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาแม่เจ็ดก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีกินหรอกนะมันมีเงินเข้ามาแหละแต่มันไม่มีความมั่นคงมันมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในเรื่องของการเงินดังนั้นก็อาจจะต้องพยายามเก็บหอมรอมริบนิดนึงนะคะแล้วก็ เอ่อเจ็ดคิดว่ามันต้องมันต้องมันต้องพยายามเก็บเงินอะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าเงินเข้ามาแล้วก็สถานการณ์การเงินมันก็ไม่ได้คล่องมืออยู่แล้วด้วยเนาะเดี๋ยวมันจะแย่ไปกันใหญ่นะคะก็พยายามเก็บเงินนิดนึงนะสำหรับเรื่องการเงิน แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะเออเห็นไหมคนเราเนี่ยเวลาแบบงานมีปัญหาเงินมีปัญหาความสัมพันธ์มันมักจะดีขึ้นมาเนาะถ้ามันไม่ได้แบบแย่ไปทุกเรื่องอะไรแบบนั้นนะคะสำหรับความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาเป็นเดอะซันเลยนะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะอาจจะนิ่งๆหน่อยไม่ค่อยพูดเยอะนะคะแล้วก็ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าเรานะคะมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะจากการทำงานนี่แหละนะวนๆอยู่ในวงงานนี่แหละอาจจะได้พบรักกับคนที่มีตำแหน่งใหญ่กว่าเราหรือว่าคนที่ เป็นรุ่นพี่เรานะคะในที่ทำงานหรือว่าคนที่ติดต่อประสานงานกันในเรื่องของงานต่างๆนะคะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะในเรื่องความรักแต่เรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าแฟนของเราหรือว่าคู่ของเราเนี่ยจริงๆเขาก็น่ารักมากเนาะเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับชี้ทางให้เราเห็นหรือว่าเป็นแสงสว่างให้เราในวันที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีปัญหาซึมเศร้ามีความแบบยึดติดอะไรเงี้ยแฟนของเราเป็นเหมือนแสงสว่างที่คอยทำให้ชีวิตเราสดใสสดชื่นขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบหันไปให้ความสำคัญกับเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าให้เขาพยายามส่องแสงให้เราอยู่ฝ่ายเดียวนึกออกไหมคะเออเราเองก็อาจจะต้องละจากปัญหาละสายตาจากปัญหาที่มีอยู่ไปมองความรักไปมองคนรักของเราบ้างไม่แน่นะคะความสดใสความสดชื่นที่เขามอบให้กับเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเห็นทางออกของปัญหาในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะเพราะฉะนั้นใส่ใจคนที่เรารักก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนเกิดราศีตุลนะคะ ต่อกันเลยนะคะในเรื่องของความรักพอมาดูในเรื่องของสุขภาพบ้างต้องบอกว่าสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่มีอายุเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีโรค โรคเดิมโรคเก่ากำเริบเช่นถ้าคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นความดันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะ ออกอาการเนาะ มันอาจจะออกอาการหรือว่าเกิดอาการจากโรคต่างๆเหล่านั้นนะคะเนื่องมาจากความเครียดและการทำงานหนักก็ต้องระวังด้วยนะแล้วก็ต้องระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะคอบาไหล่หลังจากการทำงานหนักนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเนาะอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุใหญ่อะไรอันนี้ก็สบายใจได้นะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะคะต้องบอกว่า อยากจะชวนทุกคนนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่เจ็ดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวราศีตุลนะกับแม่เจ็ดจะได้กลับมาพบกันอีกในเดือนมีนาคมนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของคนรอบตัวกันบ้างนี่แหละ ถึงแม้ว่างานมันจะมีปัญหาแต่ต้องบอกว่า เรื่องที่ดีข้อดีอย่างหนึ่งของชาวราศีตุลคือเพื่อนร่วมงานดีอ่ะหัวหน้าดีอ่ะนะคะหัวหน้าเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามีวัยวุฒิคุณวุฒิมากกว่าคนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เราจะต้องติดต่อสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเป็นผู้นำนะคะมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะชี้ทางให้เราว่าเราควรจะจัดการงานยังไงในวันที่คุณรู้สึกว่างานมันมีความสับสนวุ่นวายมีความไม่ชัดเจนมีแต่ปัญหาแก้ไขอะไรไม่ได้หัวหน้าหรือว่าผู้ใหญ่คนนี้ค่ะเขาจะเป็นคนที่นำเราไปพาเราไปแล้วก็ท้ายที่สุดก็จะช่วยแก้ปัญหาใหญ่จัดการกับปัญหาใหญ่ในการงานได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย เดือนนี้ก็ต้องบอกว่า อย่ามัวแต่จมจ่อมอย่ามัวแต่คิดถึงความผิดพลาดนะคะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้อง ถ้าต้องการความสำเร็จหรือต้องการความก้าวหน้าคุณต้องตามผู้ใหญ่นะหรือว่าตามคนที่เป็นหัวหน้าเรานะคะเขาจะพาคุณไปจุดนั้นได้นะส่วนเพื่อนรอบตัวเพื่อนฝูงนะคะก็ถือว่าดีนะเป็นกำลังใจให้แก่การ support กันเป็นความสดใสรื่นเริงให้แก่กันเนาะลักษณะว่าโอ้โหทำงานก็ทำงานหนักด้วยกันเลิกงานดึกด้วยกันกินบะหมี่กึ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยก็ต้องอาจจะรอเขานิดนึงเพราะว่าเขาก็ทำงานหนักเหมือนกันแต่ว่าเขาจะช่วยคุณเขาจะสนับสนุนคุณเขาจะเป็นลมใต้ปีกให้คุณนะคะสำหรับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานทีนี้คนที่เป็น บริวารบ้างนะบริวารลูกน้องต่างๆบ้างก็ต้องบอกว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเขาอาจจะมีความกังวลบ้างเวลาที่เขาเห็นว่าคุณเครียดหรือว่าคุณมีความรู้สึกจมจ่อมกับปัญหาเนี่ยเขาเองเขาก็รู้สึกได้ถึงความเครียดความกังวลนั้นพอเขาเห็นเราเครียดเห็นเรานอยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย นายเราแบบนอยวะแล้วเราจะยังไงวะเริ่มมีความไม่มั่นใจเริ่มมีความสั่นไหวเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องเข้มแข็งให้เขาเห็นนะคะอย่ามัวแต่ไปจมจ่อมกับปัญหาต่างๆจนทำให้บริวารลูกน้องเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะต้องต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเรา เรามีทางออกนะเรามีทางแก้ปัญหานะเราเราดิ้นรนเราเรามีความพยายามนะอันนี้มันก็จะทำให้ตัวเขาเองอะ active ขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนเราได้เป็นอย่างดีต่อไปนะคะอ่ะละค่ะและนี่ก็คือการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะและทีนี้เรามาดูเรื่องของการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างเนาะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็ ท่านเองก็สนับสนุนคุณอยู่นะคะดูแลคุณอยู่นะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้ประทานพรอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงแต่ว่าท่านก็ท่านก็มองดูคุณอยู่เสมอนะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้นะคะเจ็ดแนะนำว่าทำบุญด้วย ดอกไม้นะคะหรือว่าจะทำการบูชาด้วยดอกไม้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกอะไรเสน่ห์เมตตาเนาะทำให้คนเนี่ยหันมามองเราอยากจะพาเราไปด้วยอยากจะดูแลเรานะคะเออเนาะนอกจากทำบุญด้วยดอกไม้แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องพูดจาแบบไพเราะอ่อนหวานด้วยนะคะเออก็มันก็จะทำให้คนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย เอ็นดูว่ะเด็กคนนี้น่าดูแลหรือสนับสนุนต่อไปนะคะเออก็ต้องบอกว่าสำหรับ ชาวราศีตุลนะอันนี้ต้องพูดจริงๆว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปอ่ะมันมีปัญหาใหญ่ที่ต้องจัดการอยู่แล้วแหละตัวคุณเองอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆเนาะแล้วก็เหมือนเราดิ้นรนมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามมาตลอดแต่พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะมันอาจจะเจอทางตันหรืออาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยก็ขอให้กั้นหายใจ ไม่ใช่กั้นหายใจขอให้หายใจลึกๆเออหายใจลึกๆนะคะ ให้เขาว่าการหายใจซะแล้วไม่ดีเลยอ่ะขอให้ขอให้สูดหายใจลึกๆนะคะแล้วก็ ก้าวไปข้างหน้านะคะยังไงเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยก็คุณเป็นคนเก่งนะและไพ่ลีลาชีวิตเป็นพระราชาดาบเนี่ยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่มีการตัดสินใจที่แน่วแน่นะแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่าง เนียบมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหายใจลึกๆแล้วก็ตั้งสตินะคะค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะยังไงก็มีทางออกสำหรับคุณอยู่เสมอนะคะและนี่คือหน้าไพ่หน้าดวงนะคะสำหรับคนเกิดราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทายดวงแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ชอบไหมถ้าชอบนะคะและก็อยากจะดูดวงชะตาของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะบ้านเขียวมาได้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวแม่เจ็ดจะเปิดไพ่ดูแลให้เป็นการส่วนตัวนะคะคุยกันแบบสามสิบนาทีจุกๆนะหรือว่าคนที่ขี้อายอยากจะแบบเป็นส่งคำถามพิมพ์เข้ามาให้แม่เจ็ดตอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทักเข้ามาได้นะคะค่าบริการต่างๆอะไรก็จะมีอยู่ใน ช่องทางนี้อยู่แล้วนะโอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่หน้าดวงของคนราศีตุลคนราศีตุลนะคะขอบคุณที่ดูกันมาถึงตรงนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในเดือนมีนาคมนะแม่เจ็ดเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกคนสู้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 เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่เจ็ดก็ราศีตุลเหมือนกัน <laughs> นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ